พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ ยามค่ำคืนนะคะทุกคน สังเกตได้นะคะ วันนี้เป็นบรรยากาศ และอากาศดีมากๆค่ะ เพราะว่าไม่มีฝุ่นนะคะวันนี้ สังเกตได้ตรง เราจะมองเห็นเมฆเห็นดาวนะคะเพื่อนๆ ถ้าวันไหนที่มีฝุ่นนะจะไม่เห็นอะไรเลย เนี่ยดาวค่ะ แต่ว่าก็ไม่ชัดนะคะ แต่เห็นดาวนะทุกคนเห็นดาวไหม นี่คือบรรยากาศที่ดีงามมากๆค่ะ มีลมโชยเบาๆนะคะเพื่อนๆ เป็นสิ่งที่พี่ชูชอบมากๆค่ะ มานั่งที่ระเบียงค่ะ เราจะมองเห็นรอบทิศนะคะ สำหรับบ้านเรานะคะ เห็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ลมได้ยินเสียงลมโชยไหมคะเพื่อนๆ เย็นมากๆ กล้าที่จะนั่งข้างนอกได้นะคะ เพราะว่าไม่มีฝุ่น แต่ก็ สิ่งที่รบกวนก็คือเครื่องบินค่ะ <laughs> มาอีกแล้วค่ะทุกคน <laughs> ไม่รู้จะหลบไปทางไหน ให้ดูลมนะคะ ลมโชยนะคะเพื่อนๆ ลมโชย หลบเครื่องบินนิดนึง เห็นเมฆไหมคะ เมฆเบาๆ แต่พี่ชูมองเห็นดาวนะด้วยตาเปล่า นี่บรรยากาศยามค่ำคืน สำหรับคนเมืองนะคะ ชอบมากๆนะคะเพื่อนๆที่อยู่ ที่บรรยากาศท้องทุ่งบ้านเราหรือว่า ไร่ อ้อยไร่มัน ทุกอย่างนะสวยงามหมดเลยนะพี่ชูชอบค่ะ มองทางไหนถึงจะเห็นดาวชัดๆนะคะ ดวงดาวค่ะเพื่อนๆ เยอะ มีเสียงจิ้งหรีด นี่รั้วบ้านเรานะคะเพื่อนๆ นี่ก็